มาเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวก็รอดได้นะคะคำศัพท์ง่ายๆ ก่อนอื่นก็คือทักทายนะคะไอซะสึโอไฮโอสวัสดีตอนเช้าโอไฮโอสวัสดีตอนเช้าこんにちはこんにちはสวัสดีตอนบ่ายこんばんはこんばんはสวัสดีตอนเย็นおやすみなさいおやすみなさいราตรีสวัสดิ์さようならさようならลาก่อน朝早くすみませんขอโทษที่รบกวนแต่เช้านะคะ朝早くすみません夜分すみません夜分すみませんขอโทษที่มารบกวนเวลาค่ำนะคะ นะครับお忙しいところすみません。お忙しいところすみません。ขอโทษที่มารบกวนเวลายุ่งนะคะ นะครับ久しぶりですね。久しぶりですね。ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ元気ですか？元気ですか？สบายดีไหมご機嫌いかがですか？ご機嫌いかがですか？明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。แล้วก็เรื่องเงินนะคะ ก็สำคัญนะคะ ถ้าเรามาเที่ยวคนเดียวนะคะ最寄りの銀行はどこですか？最寄りの銀行はどこですか？
両替したいですが両替したいですがอยากแลกเปลี่ยนเงินนะคะ 銀行は何時からやってますかธนาคารเปิดกี่โมงคะ銀行は何時からやってますかธนาคารเปิดเวลาเท่าไหร่คะ เปิดกี่โมงนั่นเองนะคะ銀行は何時に閉まりますか銀行は何時に閉まりますかธนาคารปิดเวลาเท่าไหร่นะคะ คำศัพท์นี้ก็ใช้บ่อยมากๆนะคะ為替相場はいくらですか為替相場はいくらですかอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ ถ้าเรารีบๆนะคะ เราก็ใช้คำนี้ได้นะคะ ปกติที่ธนาคารที่ญี่ปุ่นเขาจะจะทำงานโดยระบบของเขานะคะ急いでしてください急いでしてくださいช่วยบริการเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันรีบมากๆค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ急いでいます急いでいますฉันรีบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ หลงทางนะคะ ถ้าเราหลงทางเราก็ต้องใช้คำนี้นะคะ私は外国人です。私は外国人です。ฉันเป็นชาวต่างชาตินะคะ私は外国人です。ฉันเป็นชาวต่างชาตินะคะ道に迷いました。道に迷いました。ฉันหลงทาง ฉันหลงทาง 街を教えてください。街を教えてください。ช่วยบอกทางหน่อยนะคะ พอเราจะถามทางเรื่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็จะไปที่ไหน แล้วก็จะเอาสถานที่ที่นั้นไว้ข้างหน้านะคะ อย่างเช่น โตเกียวเอกิเอะอิคุมิจิโอโอชิเอเทคุดาไซ ช่วยบอกทางไปสถานีรถไฟโตเกียวให้ฉันหน่อย 道はわかりません。道はわかりません。ฉันไม่รู้จักทางเลย 道はわかりません。このところの名前は何ですか？สถานที่ตรงนี้ชื่ออะไรอะคะこのところはところの名前は何ですか？どこに行きますか？どこに行きますか？คุณจะไปไหนどこに行きますか？คำศัพท์นี้ก็ใช้บ่อยนะคะ มิโนก็ใช้ทุกวันเลยนะคะ ใช้กับลูกกับสามีที่บ้าน ใช้กับเพื่อนๆญี่ปุ่นนะคะ ได้เลยนะคะここから遠いですか？ここから遠いですか？ไกลจากที่นี่ไหมคะ ไกลจากที่นี่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะมาเรียนคำศัพท์นะคะฮิรางะฮิดารินะคะฮิดาริเดสึเลี้ยวซ้ายฮิดาริเดสึนะคะมิกิเดสึนะคะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องจำให้แม่นๆนะคะมิกิว่าขวามิกิเดสึว่าเลี้ยวขวานะคะมาสึกุอิเตคุดาไซมาสึกุอิเตคุดาไซกรุณาตรงไปกรุณาตรงไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่อ่านไม่ทันก็กลับไปดูใหม่นะคะเพราะว่าถ้าทำยาวไปก็จะคลิปจะยาวมากๆเลยนะคะก็กลับไปดูใหม่นะคะกลับไปดูคำศัพท์ใหม่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ท้ายคลิปนะคะเราก็จะมาคุยกันเนาะว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นกับไทยที่แตกต่างแล้วเขาจะมีอะไรที่แตกต่างอะไรกับเมืองไทยแล้วก็ญี่ปุ่นบ้างนะคะวันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องนี้ยกขึ้นมาพูดนะคะเรื่องพระนะคะพระญี่ปุ่นนะคะพระญี่ปุ่นกับพระไทยเนี่ยแตกต่างกันยังไงวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีเมืองไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแตกต่างกันยังไงนะคะพระญี่ปุ่นนะคะพระญี่ปุ่นสามารถแต่งงานได้นะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนคิดว่ามันแปลกใช่ไหมคะแปลกใช่ไหมคะเพราะว่าพระที่เมืองไทยเนี่ยแต่งงานไม่ได้ใช่ไหมคะขนาดแม่นกนะคะยังคิดเลยเหมือนกันเลยว่าพระญี่ปุ่นน่ะสามารถแต่งงานมีภรรยาแล้วก็ดื่มเหล้าดื่มสาเกดื่มแอลกอฮอล์ได้ขับรถแล้วก็มีรถยนต์เป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ที่แน่ๆนะคะอันเนี้ยคือพระญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีด้วยค่ะดีเนาะ <laughs> แล้วเราก็ดื่มเหล้าได้ขับรถแล้วก็มีรถยนต์เป็นของตัวเองสามีเอ้ยสามารถนะคะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนบุคคลธรรมดาทั่วไปเลยนะคะผมอ่าแล้วก็แม่นกก็เคยถามนะถามคนญี่ปุ่นเนาะว่าทำไมคนญี่ปุ่นทำคนญี่ปุ่นนะคะทั่วไปหลายๆคนนะคะหลายๆท่านดูนะคะก็เอ่อทำไมก็ก็ไม่ทราบก็สามารถไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เหมือนกันนะคะว่าทำไมพระสงฆ์เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรคนญี่ปุ่นส่วนมากจะตอบว่านะคะไว้เพื่อสวดศพแล้วก็เพื่อให้วิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะได้ขึ้นสวรรค์นะคะแล้วก็สามารถอ่านสวดพระธรรมได้หรืออาจพูดได้ว่าพระสงฆ์ญี่ปุ่นเป็นอ่าเป็น business เนาะเป็นอาชีพการค้าขายอาชีพหนึ่งก็ว่าได้ดีกว่านะคะเป็น business ไปแล้วเนาะ คนสมัยเก่านะคะ คนสมัยเก่าเนาะ คนสมัยเก่าสมัยก่อน บอกเคยบอกว่า มีเรื่องเล่ากันว่า ถ้าผู้หญิงท่านไหนผู้หญิงคนไหน มีเพศสัมพันธ์กับ พระสงฆ์ญี่ปุ่นแล้ว ก็จะขึ้นก็จะสามารถขึ้นสวรรค์ได้อีกด้วยนะคะ ก็ เป็นวัฒนธรรมที่แปลกแล้วก็แตกต่างกับบ้านเรานะคะ เรา เราก็มาฟังอีกเรื่องนึงนะคะที่ วัฒนธรรมแปลกแล้วก็แตกต่างกับบ้านเรานะคะ ก็คือการนอนนะคะ การนอนนะคะ คนไทยนะคะ การนอนนะคะ คนไทยบ้านเรานะคะ เวลานอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี เพราะว่า อ่าเพราะ ผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะคะ จะถูกหันหัวไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะ แต่สำหรับที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ เวลา นอนเนี่ยนะคะ ไม่นิยมหันหัวไปทางทิศเหนือนะคะ แต่สมัยนี้หนุ่มสาวญี่ปุ่นนะคะ ไม่ค่อยจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ บางคนก็นั่งนอน บางคนก็เอาหัวไปทางนู้นทางนี้ไม่สนใจ เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า คนที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าคนสมัยเก่าที่เหมือนคุณย่าที่บ้านนะคะ ก็ค่อนข้างจะ เป็นคนที่หัวโบราณสมัยเก่านะคะ ก็เวลานอนเนี่ยก็จะคอยบอกว่า เอาเอาหัวไปอย่าเอาหัวไปไว้ทางทิศเหนือนะคะ เนาะก็ แสดงว่า วัฒนธรรมอะนะคะ บ้านเราคือเอาอย่าหันหัวไม่หันหัว ก็อย่าใช่ไหม ก็คือไม่ค่อยดีนะคะ คือหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะคะ คนที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าหันหัวไปทางเหนือเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ คน หนุ่มคนสาวนะคะ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ไม่ค่อยสนใจแล้วนะคะ นะขนบธรรมเนียมของหลายๆประเทศแล้วเราอาจจะไม่มีทิศทางที่จะหันหัวนอนได้นะคะ บางคนก็นั่งนอนก็มี <laughs> ก็เป็นได้นะคะ ก็เรื่องนี้ก็แปลก ไปอีกเรื่องนึงนะคะ ที่แตกต่างวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกับบ้านเรานะคะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกเนาะที่แตกต่างกับบ้านเราวัฒนธรรมแล้วก็ความคิดแตกต่างกับบ้านเราอ๋อเรื่องรถยนต์นะคะ เรื่องรถยนต์นะคะ แม่นกว่าปีหน้าเดือนสามเดือนสามก็คือเดือนมีนาคมนะคะ ก็ว่าจะ ไม่เอารถแล้วนะคะ รถยนต์ไว้ครอบครองแล้วนะคะทำไมอะนะคะ ทำไมนะคะทำไมรถยนต์ของประเทศญี่ปุ่นถึงไม่ ไม่ติดนะคะ รถไม่ติดนะคะ ของตามความคิดของเมนกนะ รถยนต์ ที่ของญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างจะถูกกว่าประเทศไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีรถยนต์ไว้ครอบครองแล้วนะคะ จะต้องจ่ายภาษีรถยนต์เป็นราคาแพง ทุกปีต้องเสียค่าต่ออายุตามรถละตามระยะนะคะ ถ้าเป็นรถใหม่นะคะ ต่ออายุทุกรถทุกสี่ปีหรือสองปี แต่ถ้าสภาพความใหม่ของรถนอกจากนั้นนะคะ ถ้ารถขับออกมาข้างนอก หากก็ค่านั้นอีกนะคะ ค่าจอดรถ ค่าจอดรถก็ต้องเสียค่าจอดรถแพงอีกเนาะ จอดเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องเสียค่าจอดรถแพงที่แพงกว่าเงินเดือนรายวันอีกนะคะ ซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะนะคะ และค่าน้ำมันนะคะที่แพงกว่าประเทศไทย ประเทศไทยมากเลยนะคะ ดังนั้นคนนะคะ ญี่ปุ่นจึงไม่นิยมใช้รถ ไม่ไม่นิยมใช้รถยนต์นะคะ เดี๋ยวนี้ยิ่งคนสมัยใหม่นะคะ หนุ่มสาวสมัยใหม่นะคะ ยิ่งไม่นิยมซื้อรถเลยนะคะ ไม่นิยมใช้รถเลย นิยมใช้รถไฟมากกว่ารถยนต์นะคะ เพราะว่าที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะนะคะ ก็มีรายจ่ายเยอะมากๆนะคะ คนหนุ่มสาวญี่ปุ่นไม่นิยมซื้อรถมาครอบครองนะคะ แล้วก็ใบขับขี่นะคะ ก็แพงมากๆนะคะ ต้องอไปเรียนขับรถก่อน แล้วก็ค่าเรียนขับรถเนี่ยก็แพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบขับขี่กว่าจะสอบมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากและก็ลำบากมากๆนะคะ คนญี่ปุ่นสมัยเก่านะคะ ก็ถ้าไม่มีรถก็เป็นเรื่องที่ชีวิตประจำวันยุ่งยากมากๆนะคะ แต่สมัยนี้ก็สะดวกสบายนะคะ การคมนาคมก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ คนรุ่นใหม่ก็เลยไม่ค่อยจะสนใจรถเท่าไหร่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์นะคะ เพื่ออาให้คนที่เรารักให้ได้ชมด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็แม่นกก็จะทำอ่า อี พี นะคะ อี พี สอง อี พี สาม นะคะอ่าเราก็จะมาเรียนเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวก็รอดได้นะคะ ส่วนคลิปนี้แม่นกก็ขอลาไปก่อนนะคะ มาตาเน